ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ ขณะนี้ผมอยู่ที่ถนนพระราม 2นะครับเพื่อนๆ อยู่ปากทางเข้า ศาลพันท้ายนรสิงห์ครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาแนะนำร้านนะครับ หลายๆร้านด้วยกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับเริ่มจากร้านข้าวโพดเลยครับผม โอ้ครับสวัสดีครับโอ้ทำกันใหม่ๆเลยนะครับ
ครับ ครับผม
ครับผมอันนี้ขายทุกวันไหมครับ
ทุกวันครับวันธรรมดาอยู่นี่ทุกวันครับ
อ๋อกี่โมงกี่โมงครับ
ถึงตั้งแต่บ่าย 3ถึง6 โมงเย็นครับ
ครับผมแล้วขายยังไงครับเป็นถุงเนี่ยครับถุงเท่าไหร่ฮะ
ถุงเล็ก 10 บาทถุงใหญ่20 3ถุง50ครับ
3 ถุง 50 นี่ถุงใหญ่ๆนี่20
ครับ
บาทนะครับ
ครับ3 ถุง 50
3 ถุง 50 บาท ไอ้ถุงเล็กนี่10 บาทป่ะ
ครับ10 บาท3ถุง25ครับ
3 ถุง 25 บาทนะครับเพื่อนๆ
ครับ
โอเคครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคร
ครั
บครับสวัสดีครับผมครับผม
ับผมสวัสดีครับ
ครับเพื่อนๆก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับเพื่อนๆอันนี้ขายอะไรบ้างครับผมนี่
อันนี้
ไก่ใช่ไหม
ตับไก่ค่ะ
ตับไก่ตัวนี้เป็นอะไรครับผม
อันนี้เป็นไส้อั่วจิ๋วค่ะ
ตัวนี้เป็นอะไรครับ
อันนี้บาร์บีคิวหมูบาร์บีคิวไก่ค่ะ
ครับผมขายยังไงครับเนี่ยราคา
อันนี้ไม้ละ10ค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นไม้ละ5
อันนี้ไม้ละ5อันนี้ไม้ละ10แล้วปลานี่เป็นปลาอะไรครับผม
อันนี้เป็นปลาส้มปลาตะเพียนค่ะ แล้วก็เป็นปลาร้าปลานิลค่ะ
ขายยังไงครับ
มาแล้วแต่วันนะคะ บางวันก็35บางวันก็40
อ๋อขึ้นอยู่แต่ไซส์ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ไข่ขายยังไงครับผม
ไข่ต้มไข่ถุงละ20ค่ะ
อ๋อแล้วนี่มีอะไรบ้างครับเนี่ยหน่อไม้
อันนี้เป็นหน่อไม้แล้วก็เป็นผักกาดดองค่ะ
เท่าไหร่ครับผม
อย่างละ10ค่ะ
อย่างละ10 บาทนะตัวนี้เป็นน้ำพริกอะไรครับผม
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นน้ำพริกปลาทูใส่ปลาร้าค่ะ
ขายยังไงครับผม
ขายถุงละ15 บาทค่ะเริ่มต้นที่15
ครับ
บาท
อ๋อแล้วขายที่นี่ทุกวันไหมฮะ
ขายทุกวันค่ะ จะหยุดแค่วันอาทิตย์ค่ะ
ครับกี่โมงถึงกี่โมงครับ
บ่าย 3:30ถึง3 ทุ่มค่ะ
โอเควันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับที่มาถ่ายทำนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับผม ครับเพื่อนๆและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับเพื่อนๆเป็นร้าน เมี่ยงปลาเผานะครับเพื่อนๆ ก็ปลาตัวใหญ่ๆเลยนะครับเพื่อนๆก็ย่างกันข้างหลังเห็นๆเลยนะครับ
รับอะไรดีคะ
ป้าตัวไหนครับ ตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้
ครับผม ครับพ่อค้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขายยังไงครับปลาครับแนะนำหน่อยครับ
ขายเป็นชุดนะผมชุดละ120 140พร้อมเมี่ยงครับ
อ๋อมีผักให้ไหมครับ
มีผักพร้อมเมี่ยงเลยครับ
มีผักพร้อมเมี่ยง
มีเส้นครบชุดครับ
แล้วอย่างพวกนี้ครับพวกปลาเนี่ยมีปลาอะไรเนี่ย
ปลาช่อนนะผม
ปลาช่อนขายไงครับ
ราคาก็จะแพงกว่าเดิมหน่อยครับ 120 140ครับผม
ประมาณเท่าไหร่ครับ ครับผม ปลาดุกนะครับปลาดุก
140 พร้อมเมี่ยง ปลาดุก30 40ครับแล้วแต่วันเหมือนกัน
ตัวนี้ปลาอะไรตัวเล็กๆเนี่ย
ปลาหมอไทยครับ
เท่าไหร่ครับ
30 บาทครับปลาหมอไทย
30 บาทนะครับนี่ครับก็มี น้ำจิ้มนะมีผักนะครับเพื่อนๆนี่ครับน้ำจิ้มครับเพื่อนๆมีผัก ขายที่นี่ทุกวันไหมครับ
ขายทุกวันครับผม ทุกวันเลยพี่
หยุด ทุกวันเลยกี่โมงถึงกี่โมงครับ
3 โมงครึ่งครับผมถึง 2 ทุ่มครับ
โอเค ได้ขอบคุณมากครับ ยังไงก็ขอให้ขายดีๆนะครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับผม ครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับร้านนี้เป็นร้านยำนะครับเพื่อนๆยำมาม่ายำวุ้นเส้นยำรวมมิตรราคาเริ่มต้น 40-50 บาทครับเพื่อนๆ อันนี้ครับเพื่อนๆ อันนี้เขาก็เครื่องเขาก็มีน้ำแข็งดองไว้เรียบร้อยเลยนะครับ นี่เครื่องปรุงนะครับเพื่อนๆ อันนี้กำลังยำอะไรครับผม
ยำมาม่าค่ะ
ยำมาม่าใช่ไหมครับเท่าไหร่ครับผม
50 บาท
50 บาทนะครับ แล้วเรามีผักให้ด้วยไหมครับ
มีค่ะ
มีผักให้ด้วยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ลูกค้าก็ เข้ามาพอดีนะครับ ขายที่นี่ทุกวันไหมครับ
ขายทุกวันค่ะ
ครับผมกี่โมงถึงกี่โมงครับผม
3 โมงครึ่ง 2 ทุ่มครึ่งค่ะ
โอเคครับผมเพื่อนๆท่านไหนที่เลิกงานแล้วก็เชิญมาอุดหนุนกันได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับที่มาถ่ายทำนะครับ ครับสวัสดีครับผม นี่ครับลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆ ครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับเป็นร้านไส้กรอกนะครับ ไส้กรอกยาใจนะยาใจคนจนหรือเปล่าเราไม่รู้นะครับ เยอะเลยนะครับอันนี้เรียกอะไรครับแดงๆเลยครับ
ไส้หวานค่ะ
อ๋อเราขายกันยังไงครับเนี่ยไส้หวาน
20 บาท
20 บาทแล้วไอ้อย่างลูกๆนี่ขายยังไงครับเนี่ยครับ
ลูกละบาทค่ะ
ลูกละบาทวันนึงนี่ขายประมาณสักกี่ลูกครับผม
ประมาณ2-3 พันเอง
2-3 พันเลยนะครับเพื่อนๆก็มีเนี่ยมีขิง มีพริก มีผักไหมครับเนี่ย
มีค่ะ
อ๋อผักก็มีนะครับขายที่นี่ทุกวันไหมครับ
ทุกวันค่ะ
ครับผมกี่โมงถึงกี่โมงครับผม
4 โมงเย็นถึง 4 ทุ่ม
4 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มนะครับ
ค่ะ
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับครับสวัสดีครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับเป็นร้านหมึกย่างนะครับเพื่อนๆสีเหลืองน่ารับประทานเลยครับย่างกันใหม่ๆเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าร้านครับเพื่อนๆร้านก็อันนี้ก็เป็นร้านหมึกย่างป้าแตนนะครับเพื่อนๆนี่ครับตัวใหญ่ๆเลยครับ ป้ามีราคาเท่าไหร่ครับเนี่ยเริ่มต้น
อันนี้30 บาทจ้ะ
30 บาทใช่ไหมครับ
หมึกกระดองนี่ไม้ละ70
ไม้ละ70ใช่ไหม
ปากปลาหมึก60
ครับผมแล้ว
หมึกกล้วย40 บาทจ้ะ
ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่จ้ะอันนี้30 บาท อันนี้ไข่ปลาหมึกไม้ละ40
อ๋อไม้ละ40 บาทนะครับแล้วอย่างเงี้ยครับที่เป็นตัวเนี่ย
อันนี้ตัวละ40 บาทจ้ะ
แล้วอย่างนี้เขาเรียกอะไรครับ
อันนี้ไม้ละ10 บาทจ้ะอันนี้ไข่ผสมแป้งจ้ะ10
10
บาท
อ๋อไข่ผสมแป้งคือ
อันนี้เป็นไข่แท้จ้ะ
โซนนี้คือ10 บาทหมดเลยนะ
ใช่จ้ะ
ป้าแตนครับป้าแตนขายที่นี่วันไหนบ้างครับผม
จันทร์ถึงศุกร์จ้ะ
จันทร์
ถึงเสาร์จ้ะ
จันทร์ถึงเสาร์กี่โมงถึงกี่โมงครับ
บ่ายโมงครึ่งถึง 3 ทุ่มครึ่ง
บ่ายโมงครึ่งถึง 3 ทุ่มครึ่งใช่ไหมครับ ครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง R Hlong Foody ด้วยนะครับผมป้าครับวันนี้ต้องขอขอบคุณที่มาถ่ายทำนะครับสวัสดีครับผม ครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับมีทั้งขนมปังนะครับขนมปังขายยังไงครับลุง
ชิ้นละ12 บาทครับ
12 บาทมีไส้อะไรบ้างครับเนี่ย
อันนี้มีส้มนะครับส้มช็อกโกแลตแล้วก็กาแฟครับแล้วก็อันนี้เป็นเค้กฝอยทองครับ
ครับแล้วตัวนี้เป็นอะไรครับผม
อันนี้เป็นมะม่วงกวนครับ
โอ้แล้วนี่มีผักมาด้วย
ครับผักเอามาจากบ้านเก็บมาจากบ้านเอง
มีน้ำด้วยน้ำสมุนไพร
ครับผม
มีน้ำอะไรบ้างครับเนี่ย
มีน้ำใบเตยน้ำอัญชันแล้วก็น้ำกระเจี๊ยบครับ
อ๋อขายยังไงครับลุง
ขวดละ10 บาทครับ
ขวดละ10 บาทนะครับแล้วลุงขายที่นี่ทุกวันไหมครับ
ก็ทุกวันครับ
ทุกวันใช่ไหม
เฉพาะตอนเย็นครับ
อ๋อกี่โมงถึงกี่โมงครับผม
ประมาณ5 โมงครับ5 โมงถึง3 ทุ่ม
5 โมงถึง3 ทุ่มนะครับ
ครับผม
โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับเพื่อนๆเป็นร้านลูกชิ้นนะครับเพื่อนๆ5 บาทนะครับมีให้เลือกมากมายหลายอย่างด้วยกันนะครับเพื่อนๆแล้วก็ทอดกันเห็นเห็นเลยนะครับเพื่อนๆใหม่ๆเลยครับนี่ครับ5 บาททุกอย่างเลยใช่ไหมครับ แล้วก็มีนี่ด้วยครับเกี๊ยวครับอันนี้ก็ลูกค้าก็มายืนรออยู่นะครับเพื่อนๆอันนี้ลูกค้า คุณป้ามาซื้อประจำไหมครับ
ไม่ ก็แล้วแต่
แล้วแต่ว่า
แล้วแต่อยากกิน
อ๋อแล้วร้านนี้เป็นไงอร่อยไหมฮะ
ก็อร่อยค่ะ
อร่อยนะฮะโอเคครับขอบคุณครับ นี่ครับของคุณป้าเขาก็ได้แล้วนะครับคุณลุงขายที่นี่ทุกวันไหมครับ
ทุกวันครับ
กี่โมงถึงกี่โมงครับผม
4 โมงถึง 4 ทุ่ม
4 โมงถึง 4 ทุ่มนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับที่ให้มาถ่ายทำนะครับสวัสดีครับ นี่ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับเป็นกุ้งแม่น้ำย่างนะครับเพื่อนๆนี่ก็มีเบอร์โทรด้วยนะครับเพื่อนๆโอ้สวัสดีครับ
ครับ
โอ้นี่มีหลายอย่างเลยอ่ะกล่องใหญ่นี่เท่าไหร่ครับผม
480ครับ
480นะครับอ๋อแล้วมีน้ำจิ้มให้ไหมครับ
มีครับ
อ้าวน้ำจิ้มนี่น้ำจิ้มนะครับเพื่อนๆกล่องเล็กเท่าไหร่ครับผม
180ครับ
เท่าไหร่นะ
180
180 บาท นี่ครับเพื่อนๆขายที่นี่ทุกวันไหมครับ
ขายทุกวันครับ
ขายทุกวันกี่โมงถึงกี่โมงครับ
นี่ตั้งตอนเย็น3 โมงครึ่งครับ
3 โมงครึ่งถึงกี่โมงครับ
ประมาณ3 ทุ่มครึ่งครับ
ประมาณ 3 ทุ่มครึ่งโอเควันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับที่มาถ่ายทำนะครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับเพื่อนๆเป็นร้านน้ำเต้าหู้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขามีอะไรกันบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องทั้งหมดเลยนะครับ ครับเพื่อนๆร้านนี้ค่อนข้างเยอะเลยอะเครื่อง อ่ะพี่ครับ
ครับ
ขาย ถุงละเท่าไหร่ครับ
ใส่เครื่องสี่อย่างเรียกได้ทั้งร้าน10 บาทถ้าไม่ใส่8
อ๋อ
บาท
ถ้าไม่ใส่8 บาท
ใช่
เลือกได้4 อย่าง
ทั้งร้านสี่อย่าง
โอเคอันนี้ก็เป็นน้ำเต้าหู้เลยนะ
ในน้ำเต้าหู้ข้นๆเลย
แล้วนี่ใส่อะไรไปด้วยใบเตยเหรอฮะ
ใบเตยใบเตย
อ๋อทำให้หอมนะใช่ครับผม
ใช่ครับ
แล้วเฮียขายที่นี่ทุกวันไหมอ่ะ
ทุกวันครับ
กี่โมงกี่โมงครับ
อาจจะมีตั้งแต่4 โมงเย็นถึงประมาณ2 ทุ่มทุ่มหนึ่งแล้วแต่ถ้าหมดเร็วก็ประมาณทุ่มหนึ่งแต่ไม่เกิน3 ทุ่ม
อ๋อ โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันด้วยนะครับร้านน้ำเต้าหู้ครับผมตัวนั้นมีอะไรบ้างครับเดี๋ยวไปดูตรงนั้นหน่อย
ถึงก็มีนะ มีเต้าถึง
เจ๊ครับอันนี้เรามีอะไรมั่งครับเนี่ย
อันนี้เป็นเต้าทึงค่ะแล้วก็
ขายยังไงครับ
อันนี้20
แล้วตัวนี้ครับ
และอันนี้เป็นบัวลอยน้ำขิงค่ะ
ขายยังไงครับ
30ค่ะ
30 บาทใช่ไหมครับแล้วมีไอ้นี่ด้วย ปลาท่องโกกรอบ
ใช่ถุงละ 10 บาทค่ะ
ขายยังไงครับ เท่าไหร่นะ
ถุงละ10 บาท
ถุงละ10 บาท
ค่ะ
โอเคนี่ตอนนี้ลูกค้าก็เข้ามาเยอะเลยนะครับเนี่ย โอเคนะครับ
ครับผม
เจ๊ครับพี่ครับ
ครับผม
ขอให้ขายดีๆเฮงๆรวยๆนะครับ
ขอบคุณ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ครับเพื่อนๆแล้วนี่ก็เป็นหนึ่งร้านนะครับ มีแค่โต๊ะตัวเดียวนะเพื่อนๆขายอะไรกันบ้างครับเนี่ยเซลล์10 บาทเนี่ย
อ๋อ เป็นเครปเย็นค่ะทำเอง แล้วก็มีขนมบานอฟฟี่ก็มีค่ะทำเองเหมือนกัน
อ๋อ เท่าไหร่ขายไง
อ๋อ ถ้าเป็นเครปเย็น10 บาทค่ะ ถ้าเป็นบานอฟฟี่เนี่ย กับบลูเบอร์รี่ชีสพายจะขาย25 บาทค่ะ
ครับผมแล้ว
มีเพจอยู่เหมือนกัน
ขายทุกวันไหมฮะ
ขายทุกวันค่ะ แต่เสาร์อาทิตย์เนี่ยจะไม่ได้มา
อ๋อกี่โมงถึงกี่โมงครับ
จะขายช่วงเย็นค่ะ5 โมงเย็นขึ้นไปถึงประมาณ3 ทุ่ม
โอเควันนี้ขอขอบคุณนะครับที่มาถ่ายทำนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับแล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับเป็นร้านผลไม้นะครับเพื่อนๆมีเยอะเลยนะครับ แคนตาลูปขายไงครับเฮีย
10 บาทครับ
10 บาทนะครับ สับปะรดนะครับ
10 บาทครับ
และนี่อะไรเอ่ยมะกอก
มะกอก
มะกอกเท่าไหร่ครับ
10 บาทครับ
10 บาท10 บาททั้งร้านเลยป่ะเนี่ย
ครับผม
นี่ครับเพื่อนๆอ๋อขายกี่โมงกี่โมงครับ
5 โมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งครับ
ครับผมทุกวันไหมครับ
ทุกวันครับ
โอเค
ยกเว้นวันอาทิตย์ครับ
ยกเว้นวันอาทิตย์ใช่ไหมครับครับผมโอเควันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ
ครับผม
ที่มาถ่ายทำนะครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับผม ครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับเป็นซุกี้น้ำแห้งนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่ป้ากำลังผัดเลยนะครับ โอ้มีน้ำจิ้มด้วย ขายยังไงป้า
50 บาทลูก
50 บาทใช่ไหมครับ นี่เขามีกุ้งมีอะไรบ้างเนี่ย
มีกุ้งมีปลาหมึกมีหมู
อ๋อ มีผัดกันใหม่ๆเลยนะครับ เยอะเลยอ่ะ ป้าขายทุกวันไหมครับ
เว้นเสาร์อาทิตย์
เว้นวันเสาร์อาทิตย์
จ้า
ปกติขายกี่โมงถึงกี่โมงครับผม
4 โมงเย็นถึง3 ทุ่ม
4 โมงเย็นถึง3 ทุ่มนะครับ
จ้า
ครับผมอันนี้ก็เป็นไงเรียบร้อยแล้วโอ้เร็วมากเลย โอ้น่ารับประทานนะครับเพื่อนๆครับ ดูปริมาณหน่อยครับ โอ้โหถุงใหญ่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูร้านนี้กันบ้างครับร้านเดียวกันนะครับร้านนี้เป็นร้านอะไรเอ่ย
บัวลอยค่ะบัวลอยไข่หวานกะทิกรอบทรงเครื่องค่ะ
บัวลอยเอ้ย ลิ้นเริ่มพันแล้วหลายร้านบัวลอยไข่หวานนะครับเพื่อนๆขายยังไงครับ
25 บาทค่ะ
25 บาทนะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ก็มีให้เลือกมากมายนะครับ
สองแห้งรวมมิตรหมดเลยนะ ไปถุงนึงไก่ไง
ป้าครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับที่ให้มาถ่ายทำนะครับครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับเป็นร้านยำแซ่บแสบปากนะครับ อันนี้ก็มีเยอะเลยมีทั้งหอยมีทั้งอะไรบ้างครับเนี่ย
ค่ะ
present ได้เลยครับ
อ๋อค่ะมีหอยแครงหอยนางรมมีไข่หมึกด้วยค่ะ
ครับ
มีปลาหมึกมีกุ้งสด
ครับ
ไข่แดงเค็ม
ครับ
กุ้งลวก
แล้วขายยังไงครับเนี่ย
มีปูม้าด้วยค่ะ
มีปูม้าด้วยขายยังไงครับราคาเริ่มต้น
ราคาเริ่มต้นเหรอคะก็ตั้งแต่50 บาท
ตั้งแต่50 บาทใช่ไหมครับ
ไปถึง150 บาทค่ะ
อ๋อแล้วขายทุกวันไหมครับ
ค่ะทุกวันค่ะ
ทุกวันใช่ไหมกี่โมงกี่โมงครับ
ประมาณ4 โมงค่ะ3 ทุ่ม
โอเคยังไงวันนี้ขอขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับที่ไปไหนต้องเจอครับเป็นร้านหม่าล่านะครับเพื่อนๆนี่ก็ย่างกันเห็นเลยนะครับ ครับสวัสดีครับขายทุกวันไหมครับ
ทุกวันครับผม
ทุกวันนะเดี๋ยวมาแนะนำสินค้าหน่อยครับ ว่าตัวนี้เป็นอะไรครับผม
ตัวนี้จะเป็นไส้กรอกนะครับผมไส้กรอกไก่ลมควันนะฮะตัวนี้จะเป็นลูกชิ้นหมู หมูยอปูอัดหอยแล้วก็ปลาหมึกตัวนี้จะเป็นกระเจี๊ยบพริกแล้วก็เห็ดนะครับ
อ๋อนี่แหละครับ
ส่วนด้านบนจะเป็น station เบคอนนะครับจะมีเบคอนพันเห็ดเบคอนพันไส้กรอกแล้วก็เบคอนพันหลีนะครับ
อ๋อนี่ครับ
ครับส่วนตรงนี้จะเป็นเครื่องในไก่มีไก่สไลด์แล้วก็มีหมูชิ้นมีหมูสามชั้นครับผม
ทุกอย่างราคา
ทุกอย่าง10 บาทยกเว้นเบคอน15 บาทอย่างเดียวครับ
โอเคแล้วขายทุกวันไหมอ่ะ
วันนี้จะหยุดวันอาทิตย์วันเดียวครับผม
กับแล้วกี่โมงและกี่โมงครับ
จะตั้งประมาณ4 โมงเย็นครับถึงประมาณ4 ทุ่มครับผม
มีบริการส่งไหมครับพวก LINE MAN อะไรพวกเนี้ย
LINE MAN เรายังไม่ได้มีครับแต่ว่ากำลังจะทำลง LINE MAN เหมือนกันครับ
อ๋อกำลังจะทำนะครับ
ใช่ครับ
โอเคครับตอนนี้ลูกค้าก็ เข้ามากำลังปิ้งกันใหม่ๆเลย ก็สำหรับเพื่อนๆที่เลิกงานแล้วก็แวะมาได้เลยนะครับถนนพระราม 2นะครับปากทางเข้า พันท้ายนะครับเพื่อนๆก็แวะมาอุดหนุนกันได้เลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับที่มาถ่ายทำนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับผม ครับนี่ก็เป็นหนึ่งคลิปนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะค้าขาย อยากจะหาทำเล หรือว่าอยากจะดูเป็นแนวทางว่าเอ้ยเราอยากจะขายของเนี่ย เราอยากจะขายเราจะทำอะไรดี คลิปนี้ก็เป็นแนวทางให้สำหรับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ในช่อง R Hlong Foody ด้วยครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ